จริยาปิฎก 2. หัตถินาคจริยา การบำเพ็ญศีลบารมี 5. มหิสราชจริยา ว่าด้วยจริยาวัตรของพระยากระบือ อีกเรื่องหนึ่ง ในการเมื่อเราเป็นกระบือ เที่ยวอยู่ในป่าใหญ่ มีกายอ้วนพี มีกำลังมาก ใหญ่โต ดูน่ากลัวพิลึก ประเทศไรๆในป่าใหญ่นี้ อันเป็นที่อยู่ของฝูงกระบือ มีอยู่ที่เงื้อมเขาก็ดี ที่ซอกห้วยทานเขาก็ดี ที่โคนไม้ก็ดี ที่ใกล้บึงก็ดี เราเที่ยวไปในที่นั้นๆ เมื่อเราเที่ยวไปในป่าใหญ่ ได้เห็นสถานที่อันเจริญ เราจึงเข้าไปสู่ที่นั้น แล้วยืนพักอยู่และนอนอยู่ ครั้งนั้น ลิงป่าผู้ลามกหลุกหลิกลอกแลกมาในที่นั้นถ่ายอุจจาระปัสสาวะรดเราที่คอ ที่หน้าผาก ที่คิ้ว ย่อมเบียดเบียนเราวันหนึ่งครั้งหนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม แม้วันที่สี่ก็วันละครั้ง เราจึงเป็นผู้อันลิงนั้นเบียดเบียนตลอดกาลทั้งปวง เทวดาเห็นเราถูกลิงเบียดเบียน ได้กล่าวกับเราดังนี้ว่า ท่านจงยังลิงลามกตัวนี้ให้ฉิบหายตายโหงเสีย ด้วยเขาและกีบเถิด เมื่อเทวดากล่าวอย่างนี้ในครั้งนั้นแล้ว เราได้ตอบเทวดานั้นว่า เหตุไรท่านจะให้เราเปื้อนซากศพอันลามกไม่เจริญเล่า ถ้าเราพึงโกรธต่อลิงนั้น เราก็พึงเป็นผู้เลวกว่ามัน ศีลของเราก็จะพึงแตก และวิญญูชนทั้งหลายก็จะพึงติเตียนเรา เราเป็นผู้บริสุทธิ์ ตายด้วยความบริสุทธิ์ ยังประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ที่น่าละอายเสียอีก อย่างไรเราจักเบียดเบียนผู้อื่น แม้เพราะเหตุแห่งชีวิตเรา บุคคลผู้มีปัญญา อดกลั้นคำดูหมิ่นในเพราะของคนเลว คนปานกลาง และคนชั้นสูง ย่อมได้อย่างนี้ตามใจปรารถนาชนี้แล จบ มหิสราชจริยาที่ห้า อรรถกถามหิสราชจริยาที่ห้า พึงทราบวินิจฉัยในอรรถกถามหิสราชจริยาที่ห้าดังต่อไปนี้ บทว่ามหิงโส ปวนะจาลโก โยชนาแก้ว่าในการเมื่อเราเป็นกระบือป่าเที่ยวอยู่ในป่าใหญ่ บทว่าปวัฏฐกายโย มีกายอ้วนพี คือมีกายเติบใหญ่ ด้วยวัยสมบูรณ์ และด้วยความอ้วนของอวัยวะน้อยใหญ่ บทว่าพลวา คือมีกำลังมาก สมบูรณ์ด้วยเรี่ยวแรง บทว่ามหันโต คือมีร่างใหญ่ นัยยะว่ากายของพระโพธิสัตว์ในครั้งนั้น ประมาณเท่าช้างหนุ่ม บทว่าภีมะทัสโน ดูน่ากลัวพิลึก คือดูน่ากลัว เพราะให้เกิดความกลัวแก่ผู้ไม่รู้จักศีล เพราะร่างกายใหญ่โตและเพราะเป็นกระบือป่า บทว่าปัปพาเร คือที่เงื้อมเขามีหินย้อย บทว่าทกาสเย คือที่ใกล้บึง บทว่าโหเตถะฐานัง คือในป่าใหญ่อันเป็นถิ่นที่อยู่ของกระบือป่า บทว่าตะหิงตะหิง คือในป่านั้นๆ บทว่าวิจลันโต คือเที่ยวไปเพื่อหาความผาสุกในการอยู่ บทว่าฐานัง อัฏฐสะภัททกัง ได้เห็นสถานที่อันเจริญ คือเมื่อเราเที่ยวไปอย่างนี้ ได้เห็นสถานที่โคนไม้อันเป็นที่เจริญในป่าใหญ่นั้น เป็นความผาสุกของเรา ครั้นเห็นแล้ว เราจึงเข้าไปยังที่นั้น ยืนและนอน หาอาหารในตอนกลางวันแล้ว ไปยังโคนต้นไม้นั้น ยังกาลเวลาให้ล่วงไป ด้วยการยืนและการนอน ท่านแสดงไว้ดังนี้ ได้ยินว่าในกาลนั้น พระโพธิสัตว์บังเกิดในกำเนิดกระบือ ในหิมวันตประเทศ ครั้นเจริญวัยสมบูรณ์ด้วยเรี่ยวแรง มีร่างใหญ่ประมาณเท่าช้างหนุ่ม เที่ยวไปตามเชิงเขา เงื้อมเขา ซอกเขา ป่าและห้วยเป็นต้น เห็นโคนต้นไม้ใหญ่ น่าสบายต้นหนึ่ง หาอาหารแล้ว ก็มาอาศัยอยู่ที่โคนต้นไม้นั้นในเวลากลางวัน ครั้งนั้นมีลิงลามกตัวหนึ่ง ลงจากต้นไม้ ขึ้นหลังพระมหาสัตว์ ถ่ายอุจจาระปัสสาวะรด จับเขาโหนตัว จับหางเล่นห้อยโหน พระโพธิสัตว์ไม่สนใจการทำอนาจารของลิงนั้น เพราะถึงพร้อมด้วยขันติ เมตตาและความเอ็นดู ลิงยิ่งกำเริบทำอย่างนั้นบ่อยๆ ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า อเทถะกปิมาคันตวา คือลิงมาณที่นั้น มออักษรเป็นบทสนธิ บทว่าปาโป คือลามก บทว่าอนริโย คือลิงนั้นเหลาะแหละ ด้วยความประพฤติในความเสื่อม และด้วยไม่ประพฤติในความเจริญ อธิบายว่ามีมารยาทเลว บทว่าละหุ คือลอกแลก บทว่าขันเท คือที่ลำคอ บทว่ามุตเตติ คือถ่ายปัสสาวะ บทว่า โอหะเนติ คือถ่ายอุจจาระ บทว่าตังคือมัง ได้แก่เราผู้เป็นกระบือในครั้งนั้น บทว่าสกิมปิทิวสัง คือเบียดเบียนเราวันหนึ่งบ้าง ตลอดกาลทั้งปวงบ้าง ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ทูเสติมัง สัพพกาลัง เบียดเบียนเราตลอดกาลทั้งปวง คือไม่เบียดเบียนเราเพียง2 วัน 3 วัน 4 วัน ที่แท้เบียดเบียนเราด้วยการถ่ายปัสสาวะเป็นต้น แม้ตลอดกาลทั้งปวง ท่านแสดงไว้ว่า ลิงนั้นขึ้นหลังเราในเวลาจะถ่ายปัสสาวะเป็นต้นเท่านั้น บทว่าอุปัตทุตโต คือเบียดเบียน อธิบายว่าเราถูกลิงนั้นเบียดเบียนด้วยการห้อยโหนเป็นต้นที่เขา ด้วยการเอาของสกปรก มีปัสสาวะเป็นต้นมา และด้วยรดน้ำปนเปลือกตม และฝุ่นล้างหลายครั้งที่ปลายเขาและปลายหาง เพื่อนำสิ่งสกปรกออก บทว่ายักโข คือเทวดาที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้นั้น บทว่ามัง อิธมัปละวิ คือเทวดาที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้ เมื่อจะประกาศเนื้อความนี้ว่า ท่านมหิสราช เพราะเหตุไรท่านจึงอดทนความดูแคลนของลิงชั่วนี้อยู่ได้ จึงกล่าวคำนี้กับเราว่า ท่านจงยังลิงลามกตัวนี้ให้ฉิบหาย เสียด้วยเขาและกีบเถิด บทว่า เอวัง วุเตยถายะเค คือเมื่อเทวดากล่าวอย่างนี้ในการนั้นแล้ว บทว่าอาหังตัง อิธัมมัปละวิง คือเราได้กล่าวตอบกับเทวดาผู้กล่าวอยู่ บทว่ากุณเปนะ คือด้วยซากศพ เพราะเป็นสิ่งน่าเกลียดอย่างยิ่งของคนดี มีชาติสะอาด ด้วยการไหลออกแห่งอสุจิ คือกิเลส และเพราะเป็นเช่นกับซากศพ ด้วยมีกลิ่นเหม็นฟุ้งไป บทว่าปาเปนะ คือลามกด้วยการฆ่าสัตว์ บทว่าอนาริเยนะ ท่านแสดงไว้ว่า ท่านเทวดา เพราะเหตุไร ท่านจึงดูแคลนเราด้วยสิ่งอันไม่เจริญ เพราะเป็นธรรมของคนเลว มีพรานเนื้อเป็นต้น ผู้ไม่เจริญ ไม่ใช่คนดี ถ้อยคำที่ท่านกล่าวชักชวนเราในความชั่วนั้น ไม่สมควรเลย บัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะทรงประกาศโทษในธรรมอันลามกนั้น จึงตรัสพระดำรัสมีอาทิว่ายะทิหังดังนี้ บทนั้นมีความดังต่อไปนี้ ท่านเทวดาผู้เจริญ ผิว่าเราโกรธลิงนั้น เราก็เลวกว่ามัน เพราะลิงนั้นเป็นลิงพาล เป็นลิงเลว ด้วยไม่ประพฤติธรรม หากเราพึงประพฤติธรรมลามก อันมีกำลังกว่าลิงนั้น เราก็จะพึงเป็นผู้ลามกกว่าลิงนั้น ด้วยเหตุนั้นไม่ใช่หรือ ข้อที่เรารู้โลกนี้โลกหน้าอย่างดียิ่ง แล้วดำรงอยู่ได้ ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นโดยส่วนเดียวเท่านั้น พึงประพฤติธรรมลามกเห็นปานนั้น มิใช่ฐานะที่จะมีได้ มีอะไรยิ่งไปกว่านั้นอีก มีสิ บทว่าสีลัญจะ เม ปพิเชยะ คือศีลของเราก็จะพึงแตก คือเราพึงทำความลามกเห็นปานนั้น ศีลบารมีของเราจะพึงแตก บทว่าวินยูจะคละเหยยุมัง คือ เทวดาและมนุษย์ผู้เป็นบัณฑิต จะพึงติเตียนเราได้ว่า พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย จงดูพระโพธิสัตว์นี้ เที่ยวแสวงหาโพธิญาณ ได้ทำความชั่วเห็นปานนี้แล้ว บทว่าฮีริตา ชีวิตาวาปิ วาสัพเป็นอวทารณะ อธิบายว่า ตายด้วยความบริสุทธิ์ คือเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ยังประเสริฐอุดมดีกว่ามีชีวิตอยู่ ถูกวิญญูชนทั้งหลายติฉินนินทา ด้วยประการฉนี้ บทว่ากยาหัง ชีวิตะเหตุปิ กาหามิปละเหทนัง อย่างไรเราจะเบียดเบียนผู้อื่น แม้เพราะเหตุแห่งชีวิตเล่า คือเมื่อเรารู้อยู่อย่างนี้ เราจะทำการเบียดเบียนสัตว์อื่น เอาชีวิตของเราเป็นเดิมพันได้อย่างไรเล่า อธิบายว่าไม่มีเหตุในการทำความเบียดเบียนนี้ กระบือกล่าวว่า ลิงนี้สำคัญสัตว์อื่นว่าเป็นเหมือนเราจะทำอนาจารอย่างนี้ แต่นั้นกระบือที่ดุจะฆ่าลิงที่ทำไปอย่างนั้นเสีย การตายของลิงนี้ด้วยสัตว์อื่น จะเป็นอันพ้นจากทุกข์ และจากการฆ่าสัตว์ของเรา ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ลิงนี้จะสำคัญสัตว์อื่นเป็นเหมือนเรา จะทำอย่างนี้แม้แก่สัตว์อื่นบ้าง สัตว์เหล่านั้นจะฆ่าลิงนั้นเสีย ความตายของลิงนั้นจะเป็นอันพ้นเราไปดังนี้ ในบทเหล่านั้น บทว่ามะเมวายัง ตัดบทเป็นมังอิวะอายัง บทว่าอัญเยปิ คือแม้แก่สัตว์เหล่าอื่น บทที่เหลือมีความดังได้กล่าวแล้ว บทว่าหีนะมัชฌิมะอุกัตเถ คือเป็นนิมิตในเพราะของคนเลว คนปานกลางและคนชั้นสูง บทว่าสหันโต อวมานิตัง คือ อดกลั้นคำดูหมิ่นเหยียดหยาม ที่คนเหล่านั้นมิได้จำแนกไว้เป็นไปแล้ว บทว่าเอวังลัทติ สัพปัญโย คนมีปัญญามิได้ทำการจำแนกในคนเลวเป็นต้นอย่างนี้ เข้าไปตั้งขันติ เมตตาและความเอ็นดูไว้ อดกลั้นความผิดนั้น เพิ่มพูนศีลบารมีเป็นต้น ย่อมได้ คือแทงตลอด สัพพัญญุตญาณ ตามใจปรารถนา คือตามต้องการ ความปรารถนาของเขานั้นอยู่ไม่ไกลนัก ด้วยประการฉนี้ พระมหาสัตว์เมื่อจะประกาศอัธยาศัยของตนอย่างนี้ จึงแสดงธรรมแก่เทวดา กระบือนั้นร่วงไป 2-3 วัน ก็ได้ไปที่อื่น กระบือดุตัวอื่นได้ไปตั้งหลักฐานอยู่ณที่นั้น เพราะเป็นที่อยู่สบาย ลิงชั่วสำคัญว่า กระบือตัวนี้ก็คือกระบือตัวนั้นนั่นเอง จึงขึ้นหลังกระบือดุนั้น แล้วได้ทำอนาจารในที่นั้นอย่างเดียวกัน กระบือดุตัวนั้นจึงสลัดลิงให้ตกบนพื้นดิน เอาเขาขวิดที่หัวใจ เอาเท้าเหยียบจนแหลกเหลวไป มหิสราชในครั้งนั้น คือพระโลกนาถในครั้งนี้ แม้ในมหิสราชจริยานี้ พึงเจาะจงกล่าวถึงบารมีที่เหลือของพระโพธิสัตว์นั้น ตามสมควร โดยนัยยะดังกล่าวแล้วในหนหลังนั่นแล อันหนึ่ง พึงทราบคุณานุภาพของพระมหาสัตว์ในจริยานี้ ดุจในหัตถีนาคจริยา ภูริทัตตจริยา จัมเปยจริยา และนาคราชจริยา ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ท่านผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ น่าอัศจรรย์ทั้งไม่เคยมีอย่างนี้ แม้เพียงจิตเลื่อมใสในท่านเหล่านั้น ก็พึงพ้นทุกข์ จะพูดไปทำไม ถึงการทำตามท่านเหล่านั้น โดยธรรมสมควรแก่ธรรม จบ อรรถกถามหิสราชจริยาที่5